สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันแบบ random นะคะ ในคลิปนี้ในหัวข้อเรื่องความคิดบวกของคุณ หรือการใช้กฎของแรงดึงดูดของคุณจะนำพาให้คุณเจอกับเรื่องใดนะคะ เหมือนคุณกำลังดึงดูดเรื่องใดอยู่ตอนนี้นะคะ เมื่อคุณใช้ความคิด เมื่อคุณลงมือใช้กฎของแรงดึงดูด คิดบวกอยู่เสมอนะคะ คิดดีทำดีพูดดีนะคะ ในตอนนี้เนาะ คุณกำลังจะเจอกับเรื่องใด หรือคุณกำลังจะดึงดูดเรื่องใดเข้ามานะคะ ความคิดในแง่บวกของคุณกำลังจะดึงดูดเรื่องใดเข้ามา คลิปแบบนี้จะเป็น timeless นะคะ เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นับไปอีกประมาณ 1-3 เดือนเนาะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ และเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์น่ารักเป็นกำลังใจให้กับช่องแล้วก็แม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูกันว่าการใช้กฎของแรงดึงดูดของคุณ กำลังจะดึงดูดสิ่งใดเรื่องใดเข้ามา หาคุณในช่วงนี้นะคะ ว้าว Five of Cup เหมือนบางคนยัง ยึดติดอยู่กับอดีต มองไปที่ ห้าอันนี้มันคือไพ่5ถ้วยเนาะคุณมองไปที่3ถ้วยที่มันล้มไปแล้ว ที่มัน ผิดหวัง พังทลาย ล้มลงไปแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วมันมี2ถ้วยที่มันตั้งอยู่ตรงเนี้ย คุณไม่เงยหน้าหันขึ้นมามองเหมือนคุณยังอะไรอาวรณ์อยู่กับเรื่องที่มันผ่านพ้นไปแล้วเรื่องอดีต เรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ คุณกำลังดึงดูดเรื่องใด สิ่งใดเข้ามาในตอนนี้นะคะ หลังจากที่คุณได้ใช้ พลังในแง่บวก พลังความคิดในแง่บวก หรือการใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่นะคะ คุณกำลังใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่จริงๆด้วย สี่ดาบมันเป็นลักษณะของการใช้ความคิดพักผ่อนผ่อนคลาย ไม่ว่าจะหลับหรือจะตื่นคุณคิดดีคิดบวกคิดอยู่เสมอให้มันเกิดขึ้น คิดงานคิดเงินความสุข ความต้องการความเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยคุณกำลังใช้ความคิดใช้จินตนาการ ช่วงนี้อาจจะเป็นแบบช่วงของการอยู่กับตนเอง ใช้สมาธินิ่งมีสติ แล้วก็ใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่นะคะ มาดูกันว่าหลังจากที่คุณได้ใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่ในช่วงนี้ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหาคุณนะคะ The Hierophant ขอโทษ The High Priestess ขอโทษนะคะ เป็นไพ่ของนักบวชหญิงเนาะ เป็นลักษณะของคนที่มีจิตสัมผัส มีลางสังหรณ์ มีจิตใต้สำนึก เข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของคนอื่นได้ง่าย คุณเป็นคนที่ทำงานที่อะไรที่ละเอียดอ่อนได้ดี งานที่เกี่ยวกับบัญชีการเงิน การธนาคาร หรือการให้คำปรึกษาคนอื่น คุณก็จะทำได้ดีนะคะ มันเป็นไพ่ของคนที่เป็นแม่หมอ เป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะคะ The High Priestess นะ คุณเป็นคนที่ เหมือนหยินและหยางในคนเดียวกันเป็นลักษณะของขาวและดำในคนเดียวกัน คือเป็นคนที่ มี จิตใต้สำนึกอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนที่รับเรื่องลางสังหรณ์อ่ะ มีลางสังหรณ์อ่ะ มีจิตสัมผัสอ่ะประมาณนั้นนะและคุณกำลังใช้มันและใช้มันได้ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ แข็งแกร่งเลยแหละ หรือมีใครบางคนที่เข้ามาดูคลิปเราอาจจะเป็น แม่หมอพ่อหมอนักพยากรณ์ก็ได้นะคะเนาะในช่วงในตอนนี้นะThe Fool ชีวิตคุณกำลังจะเป็นอิสระ กำลังจะก้าวไปข้างหน้ากำลังจะได้ทำอะไรใหม่ๆ นับหนึ่ง ไม่ได้นับหนึ่ง นับศูนย์เลยล่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ กับบางสิ่งที่คุณอยากทำมานานแล้ว อยากเดินทาง อยากท่องเที่ยว อยากศึกษา อยากเรียนรู้อะไร คุณจะได้ทำ หรือบางคนอาจจะได้ไปเริ่มงานใหม่ ทำงานใหม่ในสิ่งที่ จบเนี่ย มันเหมือนแบบสิ่งที่ เคยผิดหวัง เคยพลัดพราก เคยเสียใจเนี่ย ตอนนี้คุณเลิกอะไรอาวรณ์กับมันแล้ว มันผ่านไปแล้วเนาะ และคุณกำลังใช้กฎของแรงดึงดูด ใช้สมาธิ ใช้สติ ใช้ความคิดของคุณน่ะ ในการโลดแล่น ในการเหมือนช่วงนี้คุณบางคนอาจจะออกจากงาน ออกจากที่เดิม แล้วก็ชีวิตเป็นอิสระแล้ว คุณอยากทำอะไรก็ได้ไป มีเวลาเป็นของตนเองแล้ว อยากทำในสิ่งที่เคยคิดมุ่งหวัง อยากไปเที่ยวตรงนี้ อยากเดินทางตรงนี้เนี่ย คุณจะได้ทำแล้ว ตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นอิสระมากเลยนะคะ บางคนอาจจะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ อาจจะอยู่ในช่วงของการ ทดลองงานอยู่ก็ได้นะคะ ดูกันต่อนะ การใช้กฎของแรงดึงดูด พลังคิดในแง่บวกของคุณจะนำพาหรือดึงดูดสิ่งใดเรื่องใดเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ Four of Wands การมั่นคงมั่น <laughs> เลยขอโทษ ความมั่นคงในเรื่องของงาน Four of Wands เป็นลักษณะของสี่ไม้เนอะสี่ไม้หมายถึงบ้าน บางคนอาจจะเริ่มทำงานกิจการอยู่กับบ้าน ใช้บ้านเป็น ที่ทำธุรกิจก็ได้นะคะ และมันจะประสบความสำเร็จ จะเกิดความมั่นคงขึ้นในเรื่องของงานนะคะ คุณเนี่ยมีเกณฑ์กำลังจะได้แบบเฉลิมฉลองยินดี หรือบางคนอาจจะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มั่นหมายแต่งงานก็ได้ นี่เราอ่านตามไพ่เนาะบางคนอาจจะมีหรือไม่มีเราอย่างที่เราบอกมันเป็นในลักษณะของ การอ่านไพ่แบบโดยรวมเนาะ general reading เนี่ยสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมุ่งหวังใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่บางคนอาจจะอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวเนี่ยสิ่งนี้กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะบางคนอาจจะกำลังเริ่มงานอยากเป็นเจ้าของกิจการคุณจะได้เป็นคุณจะได้ทำและมันจะดีงานจะมั่นคงนำมาซึ่งเงินด้วยนะคะ ดูกันต่อนะ พลังคิดในแง่บวกของคุณหรือการใช้กฎของแรงดึงดูดของคุณในช่วงนี้จะดึงดูดสิ่งใดเรื่องใดเข้ามาหาคุณนะคะThree of Cups การเฉลิมฉลองเนี่ยคุณเนี่ยมีคิดเรื่องการแต่งงานไว้แน่เลยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้มั่นหมายแต่งงานเนาะมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเรื่องดีการเฉลิมฉลองการสังสรรค์จะเจอเพื่อนผู้คนหรือการได้ไปร่วมงานงานมั่นงานแต่งงานในช่วงนี้นะคะ เหมือนพอคุณคิดแล้วมันสำเร็จคุณก็เขาเรียกว่าดีใจ อิ่มเอมใจความมีความสุขแล้วก็เฉลิมฉลองกับสิ่งที่คุณได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ดูกันต่อนะ10 ไม้ คุณใช้ความคิดอย่างหนักเลยนะช่วงนี้เนาะ และที่ตามมามันก็คืองานเยอะด้วยงานเยอะงานหนักพอสมควรงานเยอะมันก็หมายถึงเงินที่เยอะความรับผิดชอบเยอะก็หมายถึงหน้าที่ที่มันเติบโตเพิ่มขึ้นมากขึ้น การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ระดับหัวหน้าการได้พัฒนาตนเองได้ถึงจะมีงานหนักงานเยอะแต่ว่ามันคือประสบการณ์เนอะมันคือประสบการณ์ความสามารถในการทำงานของคุณนะ เหมือนงานของคุณจะเติบโตพัฒนาขึ้นนะคะ บางคนอาจจะ อยากเป็นหัวหน้างานหัวหน้าแผนกเนี่ยความคิดความฝันของคุณคุณจะได้รับนะคะ แต่ก็ต้องเตรียมรับมือกับงานที่มันหนักขึ้นด้วยนะคะก็ระวังในเรื่องสุขภาพด้วยเนาะ งานเยอะงานหนักบางคนอาจจะนั่งอยู่หน้าจอทั้งวันก็ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนาะระวังในเรื่องของการปวดหลังเจ็บหลังนะคะ ดูกันต่อนะ การใช้กฎของแรงดึงดูดในช่วงนี้ของคุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหาคุณนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ เงิน Nine of Pentacles เงินกำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณ มีใครบางคนอาจจะกำลังคิดอยากลงทุนลงเอาเงินไปลงทุนไปสร้างไปทำธุรกิจหรือไป ร่วมหุ้นร่วมทุนหรือจะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคารคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารการ เล่นหุ้นเข้ามาติดต่อเข้ามาหยิบยื่นเข้ามาให้ข้อมูลความช่วยเหลือในกับคุณในเรื่องของการเงินนะคะเงินกำลังจะเข้ามานะถ้าใครรอเงินอยู่นะคะเงินกำลังเดินทางเข้ามา แล้วมันจะทำให้คุณแบบว่า มีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ การใช้กฎของแรงดึงดูดของคุณในช่วงนี้จะ กำลังดึงดูดเรื่องใดสิ่งใดเข้ามาอะไรกระโดดออกมาโอ้9เหรียญความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินมี9เหรียญเลยตอนนี้คุณถ้าเป็นผู้หญิงคุณโสดสวยและรวยมาก9เหรียญหมายถึงคนที่พึ่งพาตนเองเก่ง ขยัน ทำงานที่เกี่ยวกับงานเกษตรงานต้นไม้ของสวยๆงามๆค้าขายพวกนี้ธุรกิจอย่างเงี้ยคุณก็จะทำได้ดีคุณแบบเป็นเจ้านายตนเองก็ทำได้ดีนะคะเงินมั่นคงคุณสามารถแบบว่ากินหรูอยู่สบายอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากเดินทางก็จะได้ไปจะได้นั่งแบบจิบ เครื่องดื่มอย่างมีความสุขอ่ะคือตอนนี้มีเงินแล้วมีอิสระด้วยมีเงินด้วยอยากทำอะไรก็จะได้ทำอยากจะไปกินเลี้ยงสังสรรค์เจอเพื่อนก็จะได้ไปนะคะเนี่ยความคิดของคุณเนี่ยมันจะกำลังดึงดูดสิ่งแบบนี้เข้ามานะคะ เงิน ความมั่นคงในเรื่องของงาน และการเป็นอิสระนะคะ มีเวลาเป็นของตนเองอยากทำอะไรก็ได้ทำอยากเดินทางอยากท่องเที่ยว อยากไปไหนคุณจะได้ไปเพราะว่าคุณมีเงินเนาะเงินมันจะนำพาทุกสิ่งมาให้นะ มันอาจจะไม่ใช่ตอบโจทย์ในทั้งหมดหรอกบางคนอาจจะแบบมีความสุขกับอะไรง่ายๆแต่บางคนอาจจะมีความสุขจากการที่มีเงินอ่ะ คุณกำลังดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาคือ9เหรียญนะคะ ขออีกใบหนึ่ง พลังการคิดในแง่บวกและการใช้กฎของแรงดึงดูดของคุณในช่วงนี้จะดึงดูดกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหาคุณนะคะNine of Cups ความสุขอะ9ถ้วยความสุขความเขาเรียกว่าอะไรอุดมสมบูรณ์มีกิน กินอิ่มนอนหลับ เจอเพื่อนฝูงสังสรรค์กินเที่ยว9 9ดูสิ9เหรียญ9ถ้วยได้ท่องเที่ยวได้ไปในสิ่งที่อยากไปอยากทำมีอิสระในเรื่องของเวลาอย่างที่เราบอกเนอะคุณได้แบบพักผ่อนได้เต็มที่ ได้ไปผ่อนคลายไปทะเลไปเจอสังคมเพื่อนฝูงกินเลี้ยง ได้มีคนเข้ามาให้เลือกไพ่ถ้วยถ้วยบางทีมันก็หมายถึงความสุขความรักด้วยเนาะคุณอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกรักมากหน้าหลายตาในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักบางคนอาจจะ ได้กำลังจะได้เจอเพศที่3ด้วยก็เป็นไปได้เนาะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคือความสุข คุณกำลังแบบดึงดูดเอาความสุขดึงดูดเอาเงินดึงดูดเอาอิสระเสรีดึงดูดเอาความมั่นคงในเรื่องของงานเข้ามาหาคุณและเราขอให้คุณดึงดูดสิ่งเหล่านี้สำเร็จนะคะ ใช้กฎของแรงดึงดูดให้เป็น ตั้งสติมีสมาธิคิด ขอบคุณอยากได้เงินขอบคุณเงินขอบคุณเงินขอบคุณความสุขขอบคุณความสำเร็จที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาเรานะคะใช้ความคิดจินตนาการของคุณในช่วงที่คุณหลับในช่วงที่คุณพักผ่อน นะคะ แล้วสิ่งดีๆที่คุณมุ่งหวังปรารถนากำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณแล้วนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารัก ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ